Dead man walking. You've done it now. You've gone and made a big mistake. And I can't allow you to think you can just walk away. So turn around and face the piper you're gonna pay. 'Cause the end is now. This is gonna be your judgment day. A cheap shot. That's the way that you play the game. I was blindsided. But things will never, ever be the same. Nice guys, it's that they always finish last. But badasses are always kicking assholes' ass.
ให้เปิดเพลงฝรั่งฟังดิ
วอลเลอร์พลาดใหม่ว่ะลิงว่ะ ดูวอลเลอร์พลาดใหม่
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
อีลิงว่ะอีลิงได้เลสเตอร์วิฟ มันละร้อยวิฟบวก
สไลด์พี่เลยเหรอ
ตายกันเขาอ่ะ
First blood. Double kill.
นี่อ่ะหิวแดกข้าวห้าวแดกตีน
ตายก้า
You have defeated
เหมือนมึงเหวออะ
รีบเฮ้ยฮะนี่
Have defeated an enemy.
ได้เกิดได้ครับ
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
สอบบวกกะสอบบวกกะสอบลักษณะนี้กะ
อะไรเงี้ยอย่าง
กูตายสักกำเหรอด่านไหนวะ ไม่ค่อยตายนะ
An ally has been defeated.
มันพูด หายตัวตั้นได้เนี่ย ดอกสุดท้ายอ่ะ
เอ็มคิวเลยนะ
อืม
แม่นละ อุ้ยลากเอาไว้
เออ
<laughs> ครับเฮ้ย
ก็นึกว่ามันเอาเรามาได้
มันมีมันมีพันนิดมันมีพันนิด
ว่ะ
Defeated.
มือหลั่นหน่อยนั่นนะกดอติกูอันน่ะมีอย่างกดกดหมดอ่ะไปแล้วเหรอ
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
เออ
อ่ะชอบ
งัดแล้วนะมันตายเว้ย
ได้หนึ่ง
An enemy has been defeated.
อืมตาย
An enemy has been defeated.
มันตายได้ไหม ไปคิวเรียน
ไม่ได้แดกกูหรอก
พวกผมลอยบนเนาะ
อย่างลอยอย่างเดียวแบบว่ามันได้ตกดินอ่ะ
Ultimate.
แก่แล้วไปเลย มันได้ตกดินกันแล้วอ่ะ
Shut down.
แลกกันก็ได้เหรอ
มันไส้หมอทอดนี่นะ
ได้เหรอ คิวเรียนเข้าละ
ใช่กะ มาแหละมาเนี่ย
An enemy has been defeated.
ตีกันอะ
Bloodbath.
หนาแก่แล้วไปเว้ยมันได้ละ
Your team has destroyed a tower.
เข้าอะ ฟังไม่เข้าอะ
เออ คิวเรียนมีฟ้าเด้คิวเรียนมีฟ้าเด้ดาค่าดีกว่า มาเว้ยคิวเรียนอ่ะ ปุ่นอ้อมหมดเลย
น่ะเนาะ
แวบแวบแล้วอันตีแล้วหน่อยคิวเรียนนะแวบแวบแล้ว
อันตีไปละ อันตีไปละอันตีไป
Your team has destroyed a tower.
หวานเจี๊ยบ
Ultimate.
เรียบร้อยทุกราย
อร่อยทุกคำ
An enemy has been defeated.
<laughs>
Your team has destroyed a
เดี๋ยวจิตใจอ่อนแอละโดนเกินละ
ปลามันดีกว่า
อย่านะหมอ
โอ้สบายผม ทำบ้านเลย
Dominating.
ลงเนาะ นี่
Double kill.
พอมาเราจัดไปแม่นไปได้
Your team has destroyed a tower.
<laughs> คิวเรียนนะ แวบแวบแบบว่า
Onslaught.
แวบๆมาไว้แซม
เออว่าจะ ปาดกำเดียวเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
มาละ
โอ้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  โอ้โอ้
Your team has destroyed a tower.
คิวเลนมาละคิวเลนมาละอ่า
มาละ
อ้อมไปไหน
แตกสักกำให้บน เลือดท่วมจอเกินเกมเนี่ยบวกอย่างเดียวอ่ะ
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โซโล่ป่า
Bloodbath.
เอสซีโนแคลี่ข้ามล่ะ
เรียบร้อยปุ๊บ นะนี่ฟ้าขึ้นฟ้าขึ้น
Double kill.
เอาป้อมก่อน
ลากไปหาหมอดีกว่า
เอา
เอามาฟ้ามาดิมาฟ้ามาดิ
เนี่ย
An enemy has been defeated.
แแล้วเนี่ยนะปล่อยถึงไม่ทันละ
Your team has destroyed a tower.
โอ้
หน้าที่หน้าที่มันมีหน้าที่โลแครี่ต้องยิงป้อม
แม่แล้วถูกแล้วครับ แตกหมดป้อม
อ๋อจบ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  จบจบ
Your team has destroyed a tower.
โยมเนี่ยเตี้ยฟ้าไปไหน
เป็นป่าแล้วกัน ตายเนี่ยตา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 ย
แฟงเชียร์แฟงเชียร์
ไปไหนไปไหน เอ๊จะปล่อยหัวใจใช่ไหมนั่นน่ะวิแล่หูไปเลย
มาละหยุดหยอดแล้วนี่นะ ถึงตัวโลอะไรหยอดทั้งคู่ละ
ไปดีกว่า
ตัวโล <laughs> ไม่ได้การอะไรรู้นะ
ต้องปีกนี่หยอดถึงคู่เนี่ย
ตายก็ติ๋วคนเดียวอะ
ก็ว่า
เอามาแฟกันเลย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
คองตีตายเหรอ
ตายเนี่ย
เอามีบ้าปะเนี่ยเอามังกรอะไรเงี้ย นั่นไอ้ตัวโลดพวกละไอ้งัวไปกินหญ้าซอกกินหญ้าได้ที่ป้อมพวกละ
อืม ยังไหวเหรอแน่ใจนะ
ฟ้ามันเกินเนอะ
พรุ่งนี้เขียนใบลายังเขียนใบลาบอกน้องๆยัง
ผู้กินเหล้าหน่อยฮุกยัง
พระเอกกำลังมาอู้
Dominating.
เออ
Double kill. Triple kill.
เออเว้ย
เก็บสามในเวลาอันสั้น
แค่ไข่บุ๊ก แค่ไข่บุ๊ก
เลือดสาดน้ำกระเซ็นนู่นนี่
จะไปดูสไปเดอร์แมน
<laughs> แต่เนี่ยบวกตั้งแต่ต้นเกมอะเลือดสาดน้ำกระเซ็นอะ <laughs> น้ำกระเด็นเข้าตามก็ดู
ไม่พักเลย
ไม่ได้พักกับแล้วบวกไม่พักอะ
น้ำกระเด็นเข้าปากเหรอนะ
เออน้ำกระเด็นเข้าปากหมดละ <laughs> สิบเอ็ดศูนย์วะ